สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยตอนนี้ก็มาอยู่ที่พิษณุโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอพูดถึง สื่ออาวุโสท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็มีอายุมากกว่าผม10 กว่าปีนะ ผมเพิ่งอายุ63 ปีท่านอายุ77แล้วนะ ก็มากกว่า กี่ปีวะ77กับ13 7 ลบ 3เหลือ4 14 ปีครับ ตอนท่านอายุ14 ปีผมเพิ่งเกิด แล้วผมลืมตาขึ้นมาไม่ใช่ลืมตาสิพอรู้เรื่องรู้ความเข้ามา ตอนที่ผมเป็นสื่อมวลชน ยุคแรกๆตอนนั้นผมก็ทำสื่อท้องถิ่นครับเป็นหัวหน้ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์พิษณุโพสต์ครับ เมื่อปีประมาณปี50นะ แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาก็อยู่ในบ้านนอกอยู่ตลอด ก็มีเว็บไปทำรายการโทรทัศน์ให้ช่อง เอเชียอัปเดตของช่องเสื้อแดงแล้วก็ช่อง ทีวี 24 สถานีประชาชน นะครับผมก็เป็นนายกสมาคมสื่อ แล้วก็ทำหลายต่อหลายเรื่องเกี่ยวกับสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเจไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นคอลัมนิสต์ไม่ว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น ก็เห็นคุณสุทธิชัยหยุ่นมาตลอด แล้วก็จับตาแล้วก็ถือว่าเป็นไอดอลของผมไอดอลของผมคนแรกก็คืออาจารย์ ชื่ออะไรวะ สมเกียรติอ่อนวิมล ท่านเป็นผู้บุกเบิกวงการข่าว ตอนแรกเลยนะ ตอนนี้ก็ออกมาด่าตระกูลชินวัตรทุกวัน แล้วก็มีสุทธิชัยหยุ่นนี่แหละ มีเทพชัยหยอง มีสุภาพคลี่กระจายอะไรทำนองนี้นะครับที่ผมว่าเอ้ยเป็นสื่อมวลชนที่เข้าท่าไว้พูดจามีหลักมีเกณฑ์น้ำเสียงดีอะไรดีนะครับผม นะแต่พอถึงตอนนี้ผมก็เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับเพราะเวลาเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยน ชีวิตคนของแต่ละคนก็เปลี่ยนคุณสุทธิชัยหยุ่นก็มาโจมตีตระกูลชินวัตรอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นายกอิงมาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนายกเศรษฐาก็ไม่รู้แกโจมตีหรือเปล่านะแต่ถ้านายกอิงมาแกก็โจมตีมาตลอดและผมก็เป็นนายแบกนายกอิงมาตลอดเช่นเดียวกันผมก็อยู่ตรงข้ามกับคุณสุทธิชัยหยุ่น แต่ครั้งนี้มันก็เริ่มจะเหนือบ่ากว่าแรงไปแล้วนะครับ คุณสุทธิชัยหยุ่นเขามาพูดถึง บาปกรรมเวรกรรมของคนที่ทำให้นายกอิงเป็นนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่า3 เดือนเนี่ย มันแบบมันสุดๆเลยทีเดียว แล้วเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษไงคุณสุทธิชัยหยุ่นก็จะทำนองแบบว่าเป็นเหมือนกับไอ้พวกนักเรียนนอกอ่ะไอ้พวกพูดภาษาไทยคำภาษาอังกฤษคำเพื่อโชว์พาวอ่ะว่ากูพูดภาษาอังกฤษได้แต่จริงแล้วการพูดภาษาอังกฤษได้ ใครก็พูดได้หรือเปล่าวะมันไม่ต้องโชว์พาวหรอกนะ ก็พยายามจะพูดแล้วคนฟังก็ไม่รู้เรื่องโดยเฉพาะผมแต่แกก็แปลให้ฟังนะก็คือว่านายกรัฐมนตรีคือนายกอิงนะไม่มีใครที่จะมั่นใจในตัวนายกนั่นนี่แกบอกอย่างนั้นนะ ก็เหมือนกับตุ๊กตาหน้ารกอ้าวเปรียบไปเทียบนายกอิงเป็นตุ๊กตาหน้ารกหน้ารถไปซะอย่างนั้นแหละ เป็นเพลงของใครวะ ชื่ออะไรวะ ไอ้ที่ตุ๊กตาหน้ารถไอ้ที่ น่ารักน่ารักอ่ะตัว เล็กๆอ่ะ ลุราลุรา คุณสุทธิชัยหยุ่นก็ต้องเป็นแฟนคลับลุรามัน แล้วก็ไม่มีคุณสมบัติ เช่นว่าบอกเป็นสามีเป็นคนใต้ คือคำเนี้ยนะ มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลย คือนายกอิงแม่งต้องถ้าเป็นญี่ปุ่นต้องไปทำพิธีเขาเรียกอะไรว่าคว้านท้องตัวเองตายเปล่าวะ พูดแค่มีผัวเป็นคนใต้เนี่ยมันผิดอะไรวะ มันผิดมหันต์เลยนะคือแม่ง กูก็ไม่เห็นแม่งผิดอะไรกูเป็นคนธรรมดานะผมอะนะ ผมไม่ได้เป็นเจ้าขุนมูลดายไม่ได้เป็นไฮโซฮาเฮลอะไรผมก็ไม่เห็นว่านายกอิงพูดผิดอะไรมีผัวเป็นคนใต้ผิดตรงไหนวะ อย่างผมอะผมมีเมียคนใต้ผมจะไม่รักคนใต้ได้ไงวะผมมีเมียเป็นคนเหนือผมจะไม่รักคนเหนือได้ไงวะ ผมมีเมียเป็นคนอีสานผมจะไม่รักมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่เห็นเป็นเรื่องคอขาดบาดตายส้นตีนส้นมือส้นหาเหวอะไรเลยโอ้โหนี่มันก็แบบเป็นประเด็นใหญ่โตเลยนะต้องทำการฮาราคิรีตัวเองซะละมั้ง นะ และการเขาไปถามว่าจะไปใต้เมื่อไหร่ นายกก็ไปตอบว่า ก็ดูวันที่เหมาะสมเอ้าทำไมสุชัยอยู่บอกทำไมไม่ตอบไปเลยว่าจะไปวันไหนไปทำอะไรเอ้ามันเรื่องของเขาหรือเปล่าวะคุณไปเสือกอะไรเขาด้วยอ่ะ เขาตอบอย่างนี้ก็ดีแล้วเขามีแผนอยู่เต็มไปหมดเลยการเป็นนายกรัฐมนตรีคุณสุชัยหยุ่นไม่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีคงไม่รู้หรอกครับว่าแผนของการทำงานเป็นไงเขาจะมาตอบซีซัวได้ยังไงวะเขาก็ตอบภาพรวมไปก่อนเดี๋ยวเขาไปดูตารางเขาก็จะบอกเองแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่านายกอิงไปใต้แล้วน้ำมันจะลดหรือวะ น้ำมันจะลดเหรอก็พยายามปลุกประเด็นคือไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยแม่งเกลียดคนใต้แม่งไม่ชอบคนใต้ มันไม่เห็นดีเห็นดำกับคนใต้น้ำท่วมแม่งยังไม่ไปก็จะใช้วาทกรรมแบบนี้นี่เป็นผู้ใหญ่อายุ77พูดอย่างนี้หรือวะ นะ ก็ยังไม่จบนะ ก็พูดต่ออีกนะ ไอ้เมื่อกี้ที่บอกมันคลิปแรกนะคลิปต่อไปอีกคือหายใจเข้าออกแม่งเป็นนายกอิงเลยแม่งเป็นพวกเดียวกับไอ้หมอวรงค์เดชกิจวิกรมเลยหายใจเข้าออกเป็นไอ้ตระกูลชินวัตรก็นายกอิงก็ไปโพสต์คำคมในไอจีอะไรทำนองเนี่ยก็เอาคนคนอื่นมาโพสต์แล้วแกก็พูดเป็นภาษาอังกฤษผมก็ฟังไม่รู้เรื่องช่วยเป็นพาเป็นภาษาไทยหน่อยว่านะสุทธิชัยหยุ่นผมรู้แล้วคุณเก่งภาษาอังกฤษรู้ คุณเก่งคุณเป็น professional ในเรื่องภาษาอังกฤษมี accent อักเคียอะไรก็รู้โอ้โหกูฟังแล้วกูรู้นะช่วยแปลเป็นภาษาไทยให้คนบ้านๆอย่างผมรู้หน่อยว่าพูดเรื่องอะไรครับนะ แล้วก็ไปพูดถึงว่า รู้เลยไอ้นายกอิงเนี่ยว่า ใครสั่งใครสอนมานะ เป็นคนที่พ่อแม่เอาใจกูรู้ไปถึงครอบครัวเขาเลยนะไม่รู้คุณสุทธิชัยหยุ่นไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าห้องนอนของนายกอิงเหรอหรือไปแอบอยู่ใต้เตียงนายกทักษิณเหรอรู้เลยว่าพ่อแม่เขาสั่งสอนยังไงเขาเอาใจยังไงคุณสุทธิชัยหยุ่นก็บอกว่าก็เนี่ยเป็นเด็กเอาแต่ใจตัวเองไงก็เลยเป็นอย่างนี้มันอันตรายอันตรายหาอะไรวะ ผมก็ยังเห็น3 เดือนกว่าๆไม่อันตรายเลยว่ากันไปต่อ แล้วก็คือว่าอิงเนี่ยอยากได้อะไรก็ต้องได้ พ่อแม่กลัว นะทำให้ไม่เข้าใจคนอื่นอ้าวสิทธิชัยหยุ่นฟังปากผมนะ คุณเคยบอกว่าอุ๊งอิ๊ง เป็นหุ่นเชิด ของ นายกทักษิณ นายกทักษิณจะสั่งการทั้งหมดนายกทักษิณจะครอบงำทั้งหมด แต่ตอนนี้ ก็บอกว่าพ่อแม่กลัวพ่อแม่ต้องเอาใจนายกอิงขออะไรต้องได้หมดมันย้อนแย้งกันหรือเปล่าวะ การที่นายกทักษิณครอบงำอิงแต่ตอนนี้บอกอิงเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองสรุปแล้วกูจะฟังกูจะเชื่อคำพูดคำไหนของคนคนเดียวกันคือคุณสุทธิชัยหยุ่นคือมันชักจะสับสนในชีวิตสับสนในการพูดไปแล้วนะครับนะ สุทธิชัยหยุ่นต้องการแบบว่าให้คนที่แบบว่ารับฟังความคิดเห็นของคนอื่นแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไข นะแล้วก็บอกว่าพ่อแม่ต้องสั่งต้องสอนด้วย ก็ยิ่งงงกันไปใหญ่ฟัง คือการไปว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนนี่มันไม่ควรออกจากปากคุณสุทธิชัยหยุ่นนะ เข้าใจป่ะถ้าใครมาด่าลูกคุณอย่างนี้ปราบดาหยุ่นเนี่ยคุณจะคิดยังไงวะ คุณจะว่าไงแล้วมันก็เรื่องของพ่อแม่เขาเขาจะสั่งสอนไม่สั่งสอนมันก็เรื่องของเขามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกเรา นะครับผม แล้วคุณไปดูโพลเนี่ยสิ่งที่คุณบอกทั้งหมดโพลแม่นายกอิงแม่งมาอันดับหนึ่งไม่รู้กี่โพลละ ไอ้คนพวกนี้เขาทำไมไม่มีความคิดไม่เหมือนคุณวะ เขาทำไมมั่นใจในความเป็นนายกรัฐมนตรีวะ ทำไมไอ้ไบเดน ไอ้ อะไรประธานาธิบดีจีน ไอ้ ผู้นำประเทศทำไมเขา ชื่นชมนายกอิงวะมีสุทธิชัยหยุ่นคนเดียวเนี่ยนะแล้วก็กับพวกไม่ใช่คนเดียวกับพวกก็มีไม่กี่คนนั่นแหละ ก็จะมีปัญหากับนายกอิงเนี่ย ก็จะมาพูดไปพูดไปพูดแล้วมันไม่โดนเนี่ยพูดแล้วมันไม่ได้ไง ผมก็ไม่เข้าใจว่าสุทธิชัยหยุ่นจะเอานายกรัฐมนตรีแบบไหน ตอนที่ลุงตู่พูดนะ ยิ่งกว่านายกอิงอีกขายไม่ได้ก็ไปขาวดาวอังคารนู่นไปนู่นไปนี่ไปนู่นพูดก็ไม่เห็นสุทธิชัยหยุ่นกล้ามาหืออะไรเลย ทำไมไม่กล้าหืออ้าวผมจะเฉลยคำตอบให้ฟัง คุณสุทธิชัยหยุ่นนี่ได้ดิบได้ดีนะตอนที่พลเอกประยุทธ์ทำการรัฐประหารนะก็ตั้งคุณสุทธิชัยหยุ่นเป็นกรรมการ คณะปฏิรูปประเทศนี่ไงเล่า นี่ไงบุญคุณต้องทดแทน นี่ไง แล้วแค้นต้องชำระตอนนายกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี นายกทักษิณก็ให้ปปช.เนี่ยสอบบัญชีทรัพย์สินสื่อย้อนหลัง หนึ่งในสื่อนั้นก็มีคุณสุทธิชัยหยุ่นด้วย นี่ไง แค้นต้องชำระบุญคุณต้องทดแทนบุญคุณที่พลเอกประยุทธ์แต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการการปฏิรูปประเทศต้องทดแทน แค้นต้องชำระทักษิณชินวัตร สั่งให้ปปช.ตรวจสอบทรัพย์สิน สุทธิชัยหยุ่นด้วย นี่แหละครับแค้นต้องชำระถึงบางอ้อเลย ถึงบางอ้อเลยจริงๆนะครับคนเราเวลาจะพูดจาวิพากษ์วิจารณ์อะไรมันก็จะต้องมีปูมหลัง นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับทุกคนไม่ว่าจะแก่ไม่ว่าจะเด็กไม่ว่าจะหาเหวเท่านั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวไงครับ นั่นไง เข้าใจแล้วครับ นะ จริงๆคุณสุทธิชัยหยุ่นนี่มาอย่างสวยงามนะตั้งแต่เด็กมาเลยนะสมัยที่เรียนนะเรียน อิสระสื่อมวลชนนะเว้ยอยู่จุฬานะเว้ยแล้วก็อัพมาเป็นนิเทศศาสตร์ตอนนั้นระหว่างเรียนอยู่นะเว้ยก็เป็นคนพิสูจน์อักษรที่บางกอกโพสต์เว้ย น่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับพี่สะใภ้ผมพี่สะใภ้ผมเป็นคนฟิลิปปินส์นะ แล้วก็ทำงานอยู่บางกอกโพสต์อยู่แผนกพิสูจน์อักษรเช่นเดียวกัน นะคิดดูดิเป็นเรียนหนังสือก็อยู่บางกอกโพสต์ซะแล้วล่ะแล้วก็เติบโตมานะ มาเป็นประธานเนชั่นกรุ๊ปนะมา ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เดอะเนชั่นหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ สถานีโทรทัศน์ไอทีวีแล้วก็เนชั่นทีวี นี่แหละครับ ที่สุทธิชัยหยุ่นมาแล้วก็ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีบทบาทในด้านสื่อมวลชนทำอะไรก็ติดทำอะไรก็ดังโดยเฉพาะสงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับ ก็ดังทะลุระเบิดเทินเทอร์ไปเลยนั่นก็คือฝีมือของคุณสุทธิชัยหยุ่นก็คือดังมาตั้งแต่เด็กอะครับ เด็กจนเติบโตท่านก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับคุณสนธิลิ้มทองกุลคุณสุเทพขี้ขจายครับ รุ่นราวเดียวกัน ก็อยู่ในแวดวงสื่อมวลชนด้วยกันนะครับผม แล้วมาถึงตอนนี้ ถ้าแกออกจากเนชั่นออกหรือโดนถีบออกหรืออะไรก็ไม่รู้นะก็แกเป็นผู้ก่อตั้งนะแต่แกต้องออกอ่ะ ก็ไม่รู้เป็นสาเหตุอะไรตอนนี้แกก็มาทำมาไลฟ์เนี่ยกาแฟดำ ใส่นมหรือนมไม่นมหาเหวอะไรก็ไม่รู้ก็มาทำไลฟ์ตอนแรกๆก็โอเควิพากษ์วิจารณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้ดีตอนหลังๆก็มาจะด่านายกอิงอย่างเดียวแล้วยิ่งทำหาเหวอะไรไม่ได้นะอย่าไปตดให้คุณสุทธิชัยหยุ่นได้ยินนะมึงโดนด่าแน่นายกอิง อย่าไปทำอะไรไม่ดีไม่งามนะเว้ย โดนแน่พูดภาษาอังกฤษมึงต้องออกสำเนียงให้มัน accent มันเชียวเยาๆแบบสุทธิชัยหยุ่นเขานะเว้ยเข้าใจไหมฉันจะโดนด่านะว่าภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง นะ ทำอะไรต้องเป็นตัวของตัวเองนะเว้ย ใช่ไหม เพราะอย่างนี้นายกรัฐมนตรีแบบนี้คุณสุทธิชัยหยุ่นไม่ชอบก็คงจะชอบคุณชวนหลีกภัยชอบคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ชอบ ใครวะ คุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเงี้ยหรืออาจจะมาชอบคุณอนุทินชาญวีรกูลอาจจะมาชอบคุณณัฐพงศ์ก็ได้นะแต่คนอย่างอุ๊งอิ๊งคุณสุทธิชัยหยุ่นไม่ชอบ บอกไว้เลยว่านะไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเท่าไหร่เกลียดขี้หน้าด้วยนะนายกอิงจำใส่กะโหลกนายกไว้ด้วยนะครับผม คุณเป็นคนที่ไม่ได้รับการโปรด เป็นคนโปรดของคุณสุทธิชัยหยุ่น นะก็มาพูดถึงคุณภูมิธรรมมาพูดถึงคุณอนุทินที่มาช่วยแก้ไขสถานการณ์ในการให้สัมภาษณ์ ตกลงคุณต้องการให้คุณภูมิธรรมเป็นนายกรัฐมนตรีไหม ให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีไหม ตกลงอย่างนั้นใช่ไหมใครก็ได้ที่ไม่ใช่นายกอิงใครก็ได้ที่พูดภาษาอังกฤษแม่งไม่ได้เรื่องแบบนายกอิงใครก็ได้ที่เสือกไปบอกว่ามีผัวเป็นคนใต้ต่อไปนี้นายกรัฐมนตรีจะมีเมียเป็นคนใต้คนอีสานคนเหนือห้ามพูดเด็ดขาดจะมีผัวเป็นคนใต้คนอีสานคนเหนือห้ามพูดเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันไปแสลงใจของคุณสุทธิชัยหยุ่น นะ นั่นแหละ ตอนนี้มันก็เหมือนกับผมเด็กเด็กแม่งไม่เคารพผู้ใหญ่ ก็ไม่เคารพหรอกครับถ้าคงเคารพก็คงไม่พูดจาปราศัยอย่างนี้หรอกเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ต้องทำตัวให้น่าเคารพ ใช่ไหม คือการวิพากษ์วิจารณ์เรามาดูสิมาดูช่วงนี้นี่ช่วงจากนี้ไปเนี่ยคุณรู้ไหมรัฐบาลจะต้องประสบปัญหาอะไรไอ้พวกน้ำท่วมไอ้พวก โศกนาฏกรรมไอ้พวกภัยแล้งอันนี้มันเป็นปัญหาที่เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว นะแต่เรื่องที่จะเกิดขึ้นคือรัฐบาลจะขยับอะไรได้ไหมมันจะติดขัดตรงไหนไหมขยับไปตรงไหนจะติดตรงไหนไหมเพราะมันมีกรอบ ของ ที่ลุงตู่ทำไว้ นะ แล้วก็กรอบของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ มันก็จะขยับนู่นนี่นี่มันก็ยากมาดูตรงนี้แล้วก็มาช่วยนายกอิงแก้ไข เอาเรื่องลึกๆอย่างนี้ จริงๆ หรืออยากจะเสนอตัวมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีหรือไม่หรือเปล่า อยากเป็นไหมตอนแก่จะได้มาเชียร์นายกอิงกันให้สะบั้นหันแหลกกันไปเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม นั่นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นนะมันก็เป็นเรื่องเศร้าใจสำหรับผมนะคนที่วงการสื่อและพวกเป็นสื่ออาวุโสที่ผมนับถือผมก็เริ่มไม่นับถือทีละคนทีละคนทีละคนละ เอาจริงๆแล้วคำว่าจะเป็นสื่อรุ่นใหญ่มันก็คงไม่มีแล้วครับเพราะว่า มันก็รุ่นใหญ่กันไปหมดแล้วล่ะครับ รุ่นใหญ่มันก็ต้องทำตัวแบบรุ่นใหญ่ใช่ป่ะมันต้องมีมุทิตาจิตแต่พูดจาปราศัยอะไรออกไปมันก็ต้อง เป็นประโยชน์ต่อชาติต่อแผ่นดินการไป บีบเขาไปด้อยค่าเขาเพื่อให้นายกไม่ได้รับความศรัทธา และได้รับความเสื่อมศรัทธากับบ้านเมืองแล้วมันจะบริหารงานต่อไปได้ยังไงล่ะ ผมอยากถามตรงนี้มันจะบริหารงานต่อไปได้ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นนายกอิงสู้ๆฮึดขึ้นมาสู้นะครับแล้วก็ลุยกันไปเพราะว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เกี่ยวกับอายุหรอกครับไอ้ประเทศใหญ่ๆมหาอำนาจมันก็ยังมีนายกเด็กๆมีประธานาธิบดีเด็กๆเลยมันอยู่ที่ขืนว่า คุณไม่ผิดหรอกครับที่คุณเกิดมาเป็นลูกทักษิณคุณไม่ผิดหรอกครับที่คุณเกิดมาแล้วคุณแม่งรวยมหารวยคุณไม่ผิดหรอกครับแต่คุณจะผิดถ้าเกิดว่าคุณเกิดมาแล้วแล้วคุณอาสามาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณไม่สามารถทำงานให้กับชาติให้แผ่นดินไม่สามารถทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่คุณผิดส่วนใครจะว่ายังไง กันแน่กันแหนอะไรก็ช่างหัวช่างหัวแม่มันอย่าไปสนใจ เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ให้คนอื่นเขาจัดการแทนไปคุณยังมีคุณคำผกายังมีคุณ อะไรวะ เคสามถุยยังมีไอ้ด็อกเตอร์อะไรวะ วีรพัฒน์อะไรยังคอยจะช่วย เป็น backup ผู้ช่วยเป็นนายแบกคุณอยู่ และหนึ่งในนั้นก็มีผมอยู่ด้วยนะครับ ในการเป็นนายแบกนะ โอเคก็สู้ๆกันต่อไปและการก็ขอให้เป็นกำลังใจให้นายกอิง ผมยังจำชื่อนายกไม่ได้เลยนะแพทองธารหรอวะ ชินวัตร ใช่ป่ะไม่รู้ น่าจะใช่โอเคครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ บางมัดส่งนักมวยมาคนหนึ่งแล้วนะครับดังด้วย เพชรนิรุตบางมัดคลองตันนะครับแล้วก็ทางพิษโลกก็ประกบคู่ไปแล้ว รุ่งตะวัน บ้านใหญ่แรงเยอะส่งคู่ไปแล้วมวยคู่นี้มันมากๆค่าตัวคู่นี้เป็นแสนนะครับก็จัดที่พิษณุโลก วันที่ 21 ธันวาคม 2567 ที่จะถึงนี้นะครับขอบคุณบางมัด คลองตันมากที่ส่งนักมวยมาให้ในรายการ กิจโพสไฟนะครับผมก็ติดตามด้วยนะแล้วก็ซื้อของด้วย แล้วผมก็มีน้ำหอมมาขายอันนี้น้ำหอม ใช้ขวดนี้ขวดใหม่ ผมชอบขวดนี้นะครับ ชื่อว่ามนตานะครับ เป็นสายมูเตลู ราคา 590 บาท ช่วยซื้อด้วยนะครับ ผมวันนี้ ก็กิ้งกลางมาครับใน Facebook ดร.กิจ พลเดชวิสัย เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน วันนี้ขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี